ช่วงนี้อากาศแบบวันก่อนฝนตกเดี๋ยววันนี้อากาศแบบร้อนโอ้โหอบอ้าวมาก สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยนะครับในรายการเฮียรีวิวนำเสนอสาระความรู้นะครับแล้วก็เทคนิคในเรื่องของการตกแต่งรถยนต์วันนี้เป็นรถ Honda CR-V Slide On มาจากเชียงใหม่คันนี้มาทำระบบเบรกโดยเฉพาะเลยส่วนใหญ่ลูกค้าที่ติดตั้งและจองกับเราเนี่ยตอนนี้ช่วงนี้ติดปัญหาในเรื่องของระบบขนส่งทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะมาทางไหนก็ตามนะครับโควิดนี่ปัญหาใหญ่ๆเลยตอนนี้นะของคนที่ทำธุรกิจไม่แข็งจริงอยู่ไม่ได้นะหลายๆอู่ก็ต้องปิดไปก็เพราะเรื่องนี้คือติดโควิดกันนี่แบบก็ลำบากนะฮะไหนจะโอ้โหขนส่งของเข้าช้าต้อง กราบ ขอบคุณจริงๆนะฮะที่เข้าใจในเรื่องของระบบการจัดการยกตัวอย่าง ที่ท่านนี้นะครับจองตั้งแต่ ก่อนปีใหม่อ่ะเนี่ยเพิ่งได้ติดเนี่ยคือนานไหมนานเวอร์นะฮะแต่ว่าลูกค้าเข้าใจ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือพี่อยู่เชียงใหม่ slide on ลงมาทำก็กราบขออภัยขอโทษขอโพยกันไปนะฮะลูกค้าก็เข้าใจนะครับวันนี้ได้ติดชุดเทพแล้ว ซี อาร์ วี เป็นรถรุ่นใหม่นะครับที่มีเบรกมือไฟฟ้านะครับจะเป็นตัว P เป็นปุ่มกดนะครับฉะนั้นตัวด้านหลังเนี่ยก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าที่เราทำเป็นตัวใหม่ สั่งเป็นตัวใหม่เข้ามาเท่ากับว่า หน้าหกหลังสี่เอาไว้หยุดรถเบรกมือไฟฟ้าแยกเอาไว้ parking กับโฮเบรกใช้เป็นปั๊มแท้มือสองลูกค้าเลือกเป็นปั๊มสีเขียวได้รับกระแสเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะอยู่ในรถสีอะไรก็ตามสีดำสีขาวโอ้เวลาขับแล้วมันเด่นเบรกมันลอยขึ้นมาดูสวยมากจริงๆเออแล้วใครที่ยังไม่รู้ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับติดตามเลยนะครับ Cayenne ปั๊มของก๊อปปี้ Cayenne มีนะครับเออใครที่ไปฟังมาว่าไอตัว Cayenne จะต้องตัดขาแล้วเป็นของก๊อปไม่ใช่นะครับนี่นี่ Cayenne ของก๊อปปี้ดูอย่างไร mark จุดไหนบ้างนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือตัว Cadillac หรือ วี หก นี่ของ Copy ก็มามีขาแบบนี้ครับแล้วก็ตัว จี ที จี ที เอส มือหนึ่งนะครับของแท้ดูอย่างไร จี ที เอส กับ จี ที ไม่เหมือนกันนะครับเอา จี ที เอส ไปเทียบกับ จี ที ไม่ได้ใครที่ยังไม่เข้าใจยังศึกษาอยู่เนี่ยเดี๋ยวไปติดตามชมกันผมทำคลิปรีวิวให้ละเอียดมากๆพูดถึงเรื่องสมรรถนะของ ซี อาร์ วี คันนี้การติดตั้งผ่านพ้นไปด้วยดีประทับใจตรงที่ตัว iHub เนี่ยมันไม่ต้องไปทำอะไรเยอะมันเป็นตรงรุ่นเนี่ยระยะระหว่างปั๊มกับตัวจานมัน center ระยะขาคือมันพอดีเป๊ะๆทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ได้รับความนิยมในเรื่องของการขับนะครับจากปั๊มเดิม pot เดียวข้างหน้านะแล้วก็ pot เดียวเป็นเบรกมือไฟฟ้าข้างหลังแค่ pot เดียวได้ปั๊มหน้าหกหลังสี่ไปใช้งานหลังจากที่ทดสอบมาเนี่ยจังหวะที่เราขับทั่วๆไปก่อนที่เราเหยียบเบรกไปที่เวลาปกติแล้วมันจะจมเนี่ย มันจะแน่นเท้ามากขึ้นเพราะจำนวน pot เยอะและจำนวนจะอาจานขนาดใหญ่แป้นเบรกอ่ะมันจะแน่นมันทำให้เราเท้าเราไม่เกร็งเมื่อยเท้าเราวางสบายๆคือมันดันเท้าเราตลอดเวลาเราเหยียบแตะเข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวผ้ากับจานมันสีกันปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราเหมือนเราควบคุมรถได้อยู่เรารู้ว่ารถมันจะต้องหยุดตอนไหน ถามว่าในชุดตัว สิบแปด แซด ถึงแม้จะเป็นตัวที่มีขาแบบนี้มาหรือว่าขาที่จะต้องมาแปลงตัดข้างหลังเนี่ยแล้วมันดียังไงมันดีกว่าขาซ้อนขาถ้าสมมติมันมีขามาเงี้ยแล้วเราไม่ได้ทำใส่ตัวขาไปซ้อนขาตัวคอม้าเนี่ยอันนี้ปัญหาเกิดขึ้นมากกว่าระยะอะไรก็ผิดเพี้ยนแต่เราใช้เป็นหลักการตัวตัด radial mount I-HUB นะครับตัดปุ๊บแล้วก็ทำเป็น radial mount ตั้งฉากกับตัวปั๊มแล้วจังหวะที่เราเหยียบเบรกอะจึ๊กหนักๆอะ นี่ฮะหนึ่งรูสองรูสามรูสี่รูตรงคอม้าสี่รูที่มันที่มันเป็นสะพานหากันอะ โยกมา ขับแล้วรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยแม่งปั๊มแม่งจะหลุดเปล่าวะอย่างคันนี้ก็จะถอดมาจากตัว Cayenne Cayenne ก็ถือว่าเป็นรถซุปเปอร์คาร์ถือว่าอยู่ในรถซุปเปอร์คาร์หน้าหกหลังสี่มาใช้กับ ซี อาร์ วี ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวและอีกอย่างคือตัวงานติดตั้งมันไม่ได้งานแปลงมันตรงรุ่นอันนี้คือผมว่าใช้ได้เลยผ่านนะครับ สุดท้ายนะครับฝากรายการเฮียรีวิวด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามวันข้างหน้านะครับมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการตกแต่งการเปลี่ยนอุปกรณ์ของรถยนต์เนี่ยก็จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชม